ปัจจุบันโทรศัพท์มือถือเป็นอุปกรณ์ที่นักเรียนพกติดตัวอยู่แล้ว การนำโทรศัพท์มือถือมาใช้เพื่อการเรียนการสอนจึงไม่ต้องลงทุนเพิ่ม คู่มือนักเรียนฉบับนี้อธิบายวิธีการทำแบบฝึกหัด การบ้าน และข้อสอบที่ครูส่งให้ในโทรศัพท์มือถือของนักเรียน ก่อนเริ่มใช้งาน ขอเท้าความถึงระบบเดิม เพื่อแสดงให้นักเรียนเห็นว่าส่วนใดที่ถูกเปลี่ยนไป การให้การบ้านแบบเดิม เริ่มจากครูเปิดแฟ้มข้อสอบหรือโจทย์แบบฝึกหัดที่ครูมีอยู่ เลือกชุดโจทย์ที่สอดคล้องกับเนื้อหาที่สอนในห้องเรียน แล้วนำมาถ่ายเอกสารเป็นชุดการบ้าน ส่งให้นักเรียนทำลงสมุด จากนั้นนำสมุดการบ้านของนักเรียนมาตรวจ เพื่อดูว่านักเรียนทำครบทุกข้อหรือไม่ ทำถูกหรือทำผิด แล้วส่งสมุดการบ้านคืนนักเรียน เฉลยวิธีทำบนกระดาน ข้อที่นักเรียนทำผิด ให้ลอกวิธีทำที่ถูกลงไปในสมุดการบ้าน เพื่อแก้ข้อที่ผิด ระบบใหม่ ครูมีโจทย์และวิธีทำของโจทย์แต่ละข้อเก็บไว้ในแฟ้มดิจิทัล เมื่อต้องการให้การบ้านนักเรียน ครูจะปล่อยโจทย์ไปเข้าโทรศัพท์มือถือของนักเรียนทั้งห้อง พร้อมทั้งกำหนดให้ส่งการบ้านตามตัวอย่างนี้คือ ให้ส่งการบ้านวันที่ ยี่สิบ เดือนสิงหาคม นักเรียนลอกโจทย์จากโทรศัพท์มือถือลงสมุดการบ้าน แสดงวิธีทำแล้วส่งให้ครูตรวจในวันที่ ยี่สิบ สิงหา ครูตรวจสมุดการบ้านของนักเรียนทุกคน เพื่อดูว่าทำครบทุกข้อหรือไม่ ทำถูกหรือทำผิด แล้วคืนสมุดการบ้านให้นักเรียน วันรุ่งขึ้นเฉลยคำตอบและวิธีทำของโจทย์ทุกข้อ จะปรากฏอยู่ในโทรศัพท์มือถือของนักเรียน ข้อที่นักเรียนทำผิดหรือทำไม่ได้ ให้ทำความเข้าใจเฉลยวิธีทำ ถ้ายังไม่เข้าใจ ให้นำกลับมาถามครูในห้อง ครูจะอธิบายเพิ่มเติมให้ ก่อนเริ่มใช้งาน นักเรียนจะต้องลงทะเบียนในระบบก่อน โดยกรอกข้อมูลต่างๆ ข้อมูลที่สำคัญคืออีเมลและรหัสผ่าน เมื่อลงทะเบียนเสร็จ นักเรียนจะได้หมายเลขประจำตัว ซึ่งจะใช้อ้างอิงในภายหลัง หลังจากลงทะเบียนเสร็จแล้ว ให้ยื่นความจำนงขอเข้ากลุ่มที่ครูสร้างไว้ให้ โดยระบุเลขประจำตัวของครู และชื่อกลุ่ม นักเรียนคลิกที่ไอคอนขอเข้ากลุ่ม แล้วระบุหมายเลขประจำตัวของครูที่สร้างกลุ่มนั้น ตามตัวอย่างนี้คือหมายเลข สิบสาม จากนั้นยืนยันความถูกต้อง เนื่องจากครูสอนนักเรียนหลายกลุ่ม เมื่อเข้ามาแล้วจะเห็นทุกกลุ่มที่ครูสร้างเตรียมไว้ให้ ให้เลือกกลุ่มที่ตรงกับห้องที่ตัวเองเรียน ตามตัวอย่างนี้คือคณิตศาสตร์ห้องม สามทับหนึ่ง ถ้าเลือกผิดกลุ่มครูจะปฏิเสธไม่ให้เข้ากลุ่ม จากนั้นคอยการตอบรับจากครู เมื่อครูตอบรับแล้วจะเห็นชื่อกลุ่มที่ครูเตรียมไว้ให้ ถ้าเลือกผิดกลุ่มครูจะปฏิเสธไม่ให้เข้ากลุ่ม ในกรณีนี้ให้กลับไปสมัครขอเข้ากลุ่มใหม่ ครูส่งแบบฝึกหัดเรื่องวงกลมมาให้ กำหนดให้นักเรียนทำเสร็จภายในวันที่ ยี่สิบสาม เดือนธันวาคม แบบฝึกหัดเรื่องวงกลมมีโจทย์ทั้งหมด สิบ ข้อ นักเรียนสามารถทยอยทำวันละ สองถึงสาม ข้อได้ แต่ต้องทำให้ครบทั้ง สิบ ข้อภายในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม แบบฝึกหัดไม่ต้องแสดงวิธีทำในสมุดการบ้านให้ครูตรวจ นักเรียนทดในกระดาษทดแล้วนำคำตอบมาตอบ โจทย์ข้อหนึ่ง นักเรียนเลือกตอบตัวเลือกที่สอง แล้วยืนยันคำตอบ ทันทีที่นักเรียนยืนยันคำตอบ ระบบจะตรวจคำตอบแล้วแจ้งผลให้ทราบ ตัวเลือกที่สองผิด คำตอบที่ถูกคือตัวเลือกที่หนึ่ง นักเรียนเข้าไปดูเฉลยวิธีทำได้โดยคลิกที่วิธีทำ ระบบจะแสดงวิธีทำให้ดูตั้งแต่ต้นจนกระทั่งได้คำตอบ ให้นักเรียนทำความเข้าใจกับเฉลยของโจทย์ข้อหนึ่ง แล้วนำความเข้าใจนี้ไปใช้ในการทำโจทย์ข้อที่สอง ทันทีที่นักเรียนตอบโจทย์ข้อที่สองก็จะเห็นผลว่าตอบถูกหรือตอบผิด พร้อมทั้งเห็นเฉลยคำตอบและวิธีทำของโจทย์ที่สอง ทำความเข้าใจกับโจทย์ข้อที่สองและนำเทคนิคนั้นไปใช้กับโจทย์ข้อที่สาม ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆจนครบโจทย์ทั้งสิบข้อ คำตอบทุกข้อของนักเรียนถูกเก็บไว้ในฐานข้อมูล ครูสามารถเข้าไปดูคำตอบของนักเรียนในฐานข้อมูลได้ อาชาตอบถูกแปดข้อ ตอบผิดสองข้อ แจ่มจันทร์ตอบถูกหกข้อ ตอบผิดสี่ข้อ มานะตอบถูกสองข้อ ตอบผิดแปดข้อ รุ่งอรุณตอบผิดหมดเลยทั้งสิบข้อ รุ่งอรุณมีปัญหาแล้ว แบบฝึกหัดเป็นการเฉลยวิธีทำทีละข้อ ให้นักเรียนทำความเข้าใจและนำความเข้าใจนั้นไปปรับใช้กับข้อถัดไป ถ้ารุ่งอรุณทำตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อเก้าผิดหมด เขามีโอกาสเห็นประสบการณ์มาแล้วเก้าข้อเห็นโจทย์ในลักษณะต่างๆประสบการณ์และสิ่งที่เรียนรู้ควรจะปรับใช้กับข้อที่สิบได้ ถ้ารุ่งอรุณยังทำข้อที่สิบผิดแสดงว่ารุ่งอรุณเรียนไม่รู้เรื่องเลย หรือเป็นไปได้อีกกรณีหนึ่งรุ่งอรุณไม่ใส่ใจที่จะทำ เดาคำตอบส่งเดชไปเรื่อยๆเดาสิบข้อเดาผิดหมดเลยทั้งสิบข้อ โจทย์แบบฝึกหัดที่ให้ไปสิบข้อกล้าหาญไม่ทำเลยสักข้อ กรณีของรุ่งอรุณและกล้าหาญเป็นกรณีที่มีอะไรบางอย่างผิดปกติ ต้องเรียกนักเรียนมาคุยว่าเกิดอะไรขึ้น ย้อนกลับมาดูกรณีของอาชา อาชาตอบผิดสองข้อถ้าครูอยากจะรู้ว่าสองข้อที่อาชาตอบผิดคือข้อไหน ให้คลิกที่ชื่ออาชาเพื่อเข้าไปดูรายละเอียด เพื่อเข้าไปดูรายละเอียดของอาชา มีโจทย์อยู่สิบข้อ อาชาตอบถูกแปดข้อตอบผิดสองข้อ คิดเป็นตอบถูก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สองข้อที่อาชาตอบผิดก็คือข้อหนึ่งและข้อสอง อยากจะรู้ว่าข้อหนึ่งอาชาตอบอะไร ให้คลิกเข้าไปที่ข้อหนึ่ง จะเห็นว่าอาชาตอบตัวเลือกที่สองซึ่งเป็นตัวเลือกที่ผิด ตัวเลือกที่ถูกคือตัวเลือกที่หนึ่ง การบ้านเป็นชุดโจทย์ที่ครูส่งเข้าไปในโทรศัพท์มือถือของนักเรียน เราให้นักเรียนลอกโจทย์จากโทรศัพท์มือถือลงสมุดการบ้านแสดงวิธีทำมาให้ครูตรวจ ขณะทำการบ้านนักเรียนยังไม่รู้ว่าวิธีทำของนักเรียนและคำตอบที่ได้นั้นถูกหรือผิด นักเรียนจะเห็นเฉลยคำตอบและวิธีทำในโทรศัพท์มือถือ หลังจากที่ครูตรวจสมุดการบ้านและส่งคืนให้นักเรียนแล้ว เกณฑ์การให้คะแนนการบ้านเป็นดังนี้ โจทย์ข้อที่นักเรียนแสดงวิธีทำในสมุดการบ้านให้ครูตรวจจะได้ข้อละหนึ่งคะแนน ไม่ว่าคำตอบจะถูกหรือผิด โจทย์ข้อที่ตอบถูกจะได้คะแนนเพิ่มอีกข้อละหนึ่งคะแนน โจทย์ข้อที่ตอบผิดไม่ได้คะแนนเพิ่ม หลังจากนักเรียนได้สมุดการบ้านคืนจากครูแล้ว จะเห็นเฉลยคำตอบและวิธีทำในโทรศัพท์มือถือ ข้อที่นักเรียนตอบผิดถ้าลอกวิธีทำจากโทรศัพท์มือถือลงสมุดการบ้าน ส่งให้ครูตรวจจะได้คะแนนเพิ่มอีกข้อละ ศูนย์จุดห้า คะแนน นักเรียนที่ไม่ส่งการบ้านให้ครูตรวจจะไม่ได้รับคะแนนแต่ครูให้โอกาสแก้ตัวอีกครั้ง โดยลอกเฉลยคำตอบและวิธีทำของโจทย์ทุกข้อลงสมุดการบ้าน ส่งให้ครูตรวจครูจะให้ข้อละ ศูนย์จุดห้า คะแนน เตรียมสอบเป็นโจทย์ข้อสอบชุดหนึ่งที่ครูส่งให้นักเรียนเพื่อใช้ประเมินความพร้อมของตัวเองก่อนถึงวันสอบจริง จำนวนข้อและความยากของโจทย์ใกล้เคียงกับชุดโจทย์ที่ใช้สอบวัดผลการเรียนของนักเรียน การทำโจทย์ชุดนี้ไม่มีการจับเวลาซึ่งต่างจากการสอบจริงในห้องสอบ แต่เมื่อเริ่มทำแล้วต้องทำให้จบไม่สามารถทยอยทำวันละ สองถึงสาม ข้อเหมือนแบบฝึกหัดหรือการบ้าน โจทย์ชุดนี้มีวัตถุประสงค์ให้นักเรียนใช้ประเมินความพร้อมของตัวเอง ก่อนถึงวันสอบจริงในห้องสอบ นักเรียนเห็นคะแนนสอบเฉลยคำตอบและวิธีทำหลังจากทำข้อสอบเสร็จ ข้อที่นักเรียนทำผิดหรือทำไม่ได้ คือจุดอ่อนที่นักเรียนต้องรีบแก้ไขก่อนถึงวันสอบจริงในห้องสอบ สอบวัดผลการเรียนเป็นการสอบเก็บคะแนน มีการจำกัดเวลาที่ใช้ในการทำข้อสอบและมีการจับเวลาด้วยในระหว่างที่ทำข้อสอบ นักเรียนทุกคนล็อกอินเข้าระบบและเริ่มทำข้อสอบพร้อมกัน นักเรียนดูโจทย์ข้อสอบในโทรศัพท์มือถือหรือบนแท็บเล็ต ทดเลขในกระดาษทดหรือแสดงวิธีทำในกระดาษข้อสอบ แล้วใส่คำตอบบนเว็บผ่านโทรศัพท์มือถือของตัวเอง ทันทีที่สอบเสร็จนักเรียนจะเห็นคะแนนสอบของตัวเอง เฉลยคำตอบและวิธีทำของโจทย์ทุกข้อ